สวัสดีปีใหม่โอ้ยคิดฮอดได้อีแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินแซ่บอยู่แก็บกินมันเออเย็บหัวปวดท้องเป็นมาลองจองแกงแห้งหน่อยจ้อยผอมสวงเศร้าเด้อแม่เด้อเอาหมอแค้นบ่เอาเงินดอกเอาเอาอยู่ ขอบคุณครับ <laughs> ทีมงานอีเมลลาวังกฐินกระไดห่วมกฐินน้ำลูกไส้อยู่กับคุณหลายๆได้อีเมลเด้อเออขอบคุณเบิร์ดอีเมลขันเพื่อนเบิร์ดสุปูสุโคนแม่สะเลตี มาที่การล่ำบานนี่คอยบ่ถามดอกคอยปรึกษากันไว้ ล่ำบีลีกะเฮ็ดได้ล่ำลินเฮ็ดเป็นแม่นสีนางล่ำก็รอพ่อฟังได้ไงบ่สร้างให้เขาไว้ให้เขาง่างข้างบ่สร้างข้างข้างเสมียอยู่กับแนวนั้นก็บ่ดีเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้มันดีการล่ำเฮ็ดบ่ดีมันผิดใจหมู่อวดคนดูอวดเก่งต้องห้องเสียดอกทองมาต่อแดงคือคังแนวน้ำดังมาต่อเข้มมองซิมเอาให้เป็นสติมไผมันจังอยู่บ่แม่นผักอีตูอย่าหูดใส่ทึ่งใบเมาควบไหนแล้วสีหน้าปั๊บปั๊บแล้วสีนางนางเบิดก็ล่ำเพิ่นแต่ว่าคนจริงชอบทำคนละย่ำสอบตีตีบ่มันตีพอพอคนสอสอบเถียงคนละอย่างคนน้องคนสองสารเสริญคนเลือกเกินก็ดื้อคนซื้อแล้วพอจริงได้บ่ได้เห็นซ้ำคำโบราณเพิ่นอ่านคนละด้านคนมึนคนมึนถึงบ่ว่าอายคนว่าอายคือบากีดียาบาบินหน่อยสิแกฮอดสินให้เขาซ้ำมาเบิ่ง เฮ็ดให้มันดีคนบ่สร้างเฮ็ดหยังกะบ่งามทางกะบ่สร้างถามคนฟังกะบ่ตอบบ่กะบ่สร้างบ่ก็กะซองเห็นลังฟังกะบ่สร้างฟังกะบ่จำบ่ถืออะได้ฟังซื่อๆกะบ่เกิดปัญญาหากะให้สร้างหามันจังมันจังไดใส่กะให้สร้างใส่ค่อยปากค่อยด่าถึงผู้ใส่บ่สร้างกะตั้งมงตั้งมากะตาตีตั้งหน้าบ่ใส่อย่างทารุณหามันเป็นจังบุญเขาไปกะไข่เนี่ยถึงจังบัดกันหนึ่งมันบ่ไปแล้วบ่เหาะดาเมคนใส่พอแห้งแท้กะให้สร้างแท่งคอยต่ำคอยทางบ่เถิงอ่องและกะจังฟาดนำลงไปอย่าไปหัวซาไปเอวหักจังอยู่เมาคือกันละนั่นกันเมานี่คอยไปคอยเขียมแนวมันบ่มีเดียมมันห่างอยู่คือหมาห้องนะลุงนะตาโกกูโกกาเออพวกเขาโบเขาก็ขึ้นตีปากแขวล้นเกียบไตใบไก่สร้างใบคอยคำให้คอยลูกด้าสะดูดีดูใบได้ก่อนเอาถูกพวกเขามาเข้าก็ยังไทยอยู่เดียถึงอีมันบ่มักมันสิไปบอกแม่รู้บ่เสียเงินเดินไกลสร้างเดินคอยไปคอยเขียมแนวมาเดินบ่เขียมมันตำหลักตำต่อขอสร้างของเอาไหลปั่นอ้อยบ่ได้หลายก็ได้น้อยแนวแต่คนท่านล้ำคือกันละนั้นทันล้ำนี่คอยตักให้คอยสอดก่อนให้สร้างก่อนคอยบ่ได้เสียเงินเพลงแนวถือผู้ก่อนบ่สร้างขละก่อนบึดเทกะจับปืนจับปากพระก็ยังใจตาว่าตู้ไอ้ก่อนเบามาหุเขาก็อยากฉี่เขาเอาเออนั่งตายว่า
ไว้ เดี๋ยวน้ำมากินนะ น้ำมากินนะ
อยากก็อยากบุญจักใจน้ำบุญเจ้าว่าเบาไปสละ อ่ะการล้ำสีปไหนมาแล้วแต่เจ้าเด้อล่ะบัดนี้เด้อเออเอาบัดนี้รอบหน้าเอามักเนี่ยเขาให้จักบาทเนี่ยจะค่อยแม่ห้างมหาเสน่ห์ให้เด้อพระวาผู้สาวขอหยังบอกแม่ห้างอีกทีเนาะ แม่นบอก เอออ่ะอีกจะน้อยเขาจะค่อยว่ากันต่อ ลา คอตายว่าอายเบา เดี๋ยวหลงมากเมียเขา ปรากฏใจคิดถึงครับคุณแม่สนิทขอบคุณครับพี่แม่สวยคือเก่าลงมาย่ำใดก็ได้ โอ้นักดนตรี เออนักดนตรีไผ่เสียเงินมาเลยพี่แม่สนิทจัดการให้วันนี้คนละยี่สิบยี่สิบมาเออของขวัญปีใหม่ ผู้ใดของหน่อยก้อนมูครับ หัวหน้าถือก้อนมูตลอดได้บัตร คนหลายๆคุณแม่สเลตีคนสวยเออ ขอให้สวยวันสวยคืนนะคุณแม่เด้อปีใหม่พันก็มาแล้วเออ